สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานหนึ่งคันนะครับใครชอบ Ford Fiesta นะครับมาแล้วครับคันนี้ผ่อน สองพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับผ่อนสุดชิลเลยครับผ่อนได้หกปีนะครับ Ford Fiesta เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้รถมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม นะครับรถไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบนะครับผ่อนชิวๆนะครับผ่อนยังกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับใครที่ชอบ Ford Fiesta เข้าใจ Ford Fiesta นะครับมานำไปใช้งานต่อได้เลยครับสุดชิลเช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรีครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับผ่อนประมาณนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหก ปีนะครับใครจะผ่อน ห้า ปีก็ประมาณ สามพัน นะครับนี่เลยครับรถใช้งานนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถสภาพสวยนะครับภายในเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับแจ้งมาชัดๆเลยนะครับมีแตะท้ายมานะครับแค่แตะนะครับก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับข้างหน้าเดิมๆครับด้านหลังมีแตะมานะครับไม่มีชนหนักนะครับก็ใครเข้าใจสนใจกับราคาสภาพนะครับชอบ Ford Fiesta นะครับก็ไปหาข้อมูลได้ครับตามกลุ่มของ Ford Fiesta นะครับคันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับยังมีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ครับใครสนใจจะสดก็ได้ประกันชั้นหนึ่งไปเลยนะครับรถสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับมาชมได้ครับมาเช็คได้นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับรถปี สิบสองจดปี สิบสาม นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับหน้าเดิมสนิทด้านท้ายมีแตะมาเบาๆนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยสวยสมบูรณ์นะครับขับใกล้ขับไกลขับได้สบายนะครับใครเข้าใจนะครับกับ Ford Fiesta นะครับจัดไปใช้งานกันได้เลยนะครับรถสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับเลือกที่ใช่จัดที่ชอบซื้อที่ไหวนะครับคันนี้โดยรวมสวยพร้อมใช้ครับก็ฝากให้พิจารณานะครับสำหรับใครไม่มั่นใจนะครับพาเพื่อนพาช่างมาเช็คได้เลยนะครับหรือจะหาข้อมูลหาความรู้เข้าไปตามแฟนเพจแฟนกลุ่มเขานะครับรับรองว่าได้ข้อมูลแน่นอนครับคันนี้สวยสภาพแบบนี้ถูกใจโทรเจรจามาเลยนะครับอยู่มินบุรีนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับผ่อนชิวๆ สองพันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้หกปีนะครับ